บ่หายหรอกกินยาเก็บรอหายอยู่
สุขสบายด
เอาบ่เอาเกลือ
ี <laughs> สุขสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มสองป้าเม้าเด้อ
สังเกตคือหยังนี่
สบายดียามแลงเนาะ
มาในเฮือน
ตอนบ่าย
หมอเก็บให้หมด
บ่าย
อันนี้บ่ฮู้ว่าหมอเก็บไปแจ้ให้นะโอ้ยแล่นไล่เอาให้เอาบ่ว่า
อ่อนๆแล้วล่ะ เอิ้นยามแลงกะบ่แลงปานใด
ถ้าเบิ่งมันเอา
ป้าเม้าซื้อแบบเอาแบบสั้น มันจังได้ความยาวมัน ได้ความยาวซื้อแบบสั้นนะ
แบบสูงแบบ
คันแบบสูงมันผัดได้น้อย ผัดสิเปลืองงบไปอีก อยากหาม้วนก็สิเป็น6ม้วน7ม้วนไปหะนะ เอาสำนี่ว่า อยู่ งัวอยู่ควายกับพ่อหะนะ <laughs> เคยทำให้ก็สิเหลือหัวโผล่หัวโผล่แหละเนาะ
ขาดแต่
เจ้าเอาขึ้นมาเตียงเลยก็ได้ที่นี่ ตะข่ายกว้างเนาะหูกว้างเนาะ
นั่นนี่ก็ได้
เออไว้นะก็ได้
เพราะนั่นหรอวะ
มือแหละอันคอยยังให้คนเขาอันชี้วังในพอแหละ
บูท
ที่
นี่320เด้อบูท
ให้คนเขาวังในพี่ เออ
ขาดอีก320
เออ
400กับค่าน้ำมันเพิ่น
จ้า
โอเค420รวมเบ็ดเสร็จ
เท่าได
420
420เออ เพิ่มอีก420อันงบให้ไป 3,500 บ่พอไปน้องซื้อหมวน ซื้อบูท ไม่พอว่าสั่น เพิ่มอีก420ห่วยบ่ไหวนั่นนี่ได้ยันเข้าแบกไปกลางคืน พุ่นเอาไปขี่เล็กผู้ไหว บ่ มองได้มันเหมาะแล้วเจ้าไหวโลดกองไว้โลดแถวข้างๆนั่นล่ะ
แยกขับแบกไปเลย
อ้าวเขาแบกไปซื้อด้อฮะ
โอ้ยแพงยุ่งมาราคาถือแพงผู้ขายกันล่ะ
อ้าว มันบ่ได้นักทดสอบเขาด้อ เจ้าอยากอิงไว้รถไถเฮาบ่ได้ใช้อยากไว้ทั้ง ห้าวรถไถพี่ก็ได้
ลองเลย ไปทางปั่นมาให้มันแข็ง
สบายดีจ้า เปิดคลิปใหม่แล้วนะ
สวัสดีพี่น้อง กำลังทยอยเอา
ขนของ
ตะข่ายเขาไว้ ข้างในบ้าน บ่าวบอยเพิ่นกำลังมาแต่ซื้อของเนาะ
แม่นพาสลังไปแล้วก็ซื
ถ้าสลังไปก็เลยซื้อมาเลย
้อมาเลยตะข่าย ตะข่ายลวด แล้วก็ใส่เลขเส้นนำจากสีกลุ่มได้จักปีเนาะ ถ้าเบิ่งคุณภาพมัน อายุการใช้งาน ว่าสิได้จักปี ป้าโถ บ่าวธีขนของลงเหียบหอยแล้วเนาะ พาเบิ่งเป็นช่วงๆไป ชมเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ เลี้ยวมาผาด เป็นผ้าอยู่เป็นยังน้อ นึกว่าเคยเถ่าเมื่อหอดเทือนมันยังคึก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 ได้ยินเสียงหัว
บายดีอีกรอบ
สวัสดีจ้า
พี่น้อง
ได้ยินเสียงหัวคึกคักคึกคักเดี๋ยว
กำ ลังกินผสม
เริ่มกินตำ
กับตำมั่วตำซั่ว
กระปุ่น
ตำข้าวปุ้นเออเนาะกับละปลาเนาะนะ ตาน้ำลายไหลเนาะ
หลับปลาเพีย
กินแล้วเหี่ยมห้อยละปลาเพียนะ
แซ่บอยู่
แซ่บเบิด บ่าวแพงมากินม่วน
มักจะจ้ำมันข่อย
บ่าวแพงมากินม่วนท่าย
แพงมะม่วนได้
หิวเขา ม่วนท่ายยังน้อยหนึ่ง
จะจงให้แม่ได้นี่นะ ทางเรือน
โอ้ย
ที่แม่เรากิน
ละ กินตำข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้อง หิว มาแต่ซื้อของ
ผู้อยู่เรือนก็หิว
ผู้อยู่เฮือนก็หิวว่าสั่น ผู้ไปก็หิวผู้อยู่ก็หิว
หิวแล้วพันมันมีใครเอาบัก
เขาค่าเหล้าอยู่เด้
ฮะ
เขาค่าเหล้ามันไม่มา
ผักก็แหละ
กินมาได้บ่มันค่าเหล้า
เฮาว่าไอ้บอยสิบ่มักคือเฮาได้เพิ่นมาเพราะว่าสาวใส่สาวใส่โอ้
โอ้ มื้อเช้ามาให้ป้าเมาเฮ็ดอยู่โลหนึ่ง
ไผเห็ดตัวน่ะ
ฝรั่งบ่ อืม
เขาจะยิ้มมา
โอ้ยก็ซื้อเอากว่าแบบเป็นโล2 โลมาเห็ดเนี่ยนี่
อืม
กันมากินเฮาไปแบบอาหารง่ายๆเนาะ
เห็ดใส่กระปุกไว้เนาะตัวเป็นโตน่ะ
มันส่งมาใส่ตู้เย็นเมียน
แมน
เห็ด
อันนี้เฮาเห็ดแบบละเอียดอันนี้
โล60เท่านั้นโอ้ยมันลูกคักกะแท้ เห็ด
ปลาพ่วมขึ้นติ
เขามาแลกแห่งหลายป่า
เห็นในคลิปนะของฝรั่ง เดี๋ยวเบิ่งปลาขึ้นเด้ ปลา
ตัวแบกนะ ก็เขาแบกมานะ
บ่มันขึ้นตามคลองน้ำเด้
เขาเห็น
ปลาหลายกว่าน้ำ
เขาว่าปลาหลายได้เป็นสอบ
ปลาของ เต็ม เลย ยังก็ อ้วนเขาไปอ้วนเลย แบกมาสี่คนนะปลามีแต่ปลาล้วนๆปลาเถอะว่ะ
ผิดนะ ใส่มองจนมองหยงจนปัดบ่ไหว
ปลาน่ะ มาใส่คือหลายเถอะเนาะ
แล้วเตือมันขึ้นแห้งน้ำมองนั่น ใส่ทีเดียวเลย
จนมองสิปีน
เออ มีแต่ปลาเลยเจ้าเราไปตาสะอ่อน
ปลา เขาผู้อยู่อันนั้นเนาะเพราะมัน
เขาว่าเขาก็บ่ได้ว่าตั้งใจสิถ่ายแบบว่าปลาร้ายเด้ ได้ผูข้างๆเออถ่ายเอาถ่ายเอาอย่างนะ
ละ เฮ็ดหยัง
มันคือสิเมา
สบายดีจ้า โอ้ยไผมัดผมให้ล่ะ แม่ ใช้น้องบอสเด้
ไปไงล่ะ
มาทางนี้น้องดิว น้องดิวอุ้ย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  อุ้ยโอ้ยทรงผมมานะ ดิวเอ้ยดิว ดิวขี้ดื้อทรงผมโอ้ย ดิวขี้ดื้อ เท้าขี้ลาย ปากเตือยดังฮัก อันนี้เท้ายังสบายดี สบายดีเท้าหนึ่งขี้ไห้ คนดังคนดังประจำซอย หนึ่งเอ้ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอ้ยไอ้หนึ่งเอ้ยหนึ่ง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  ไอ้หนึ่งกับหัว ฟูนร้านข่อยเมื่อเร็ว บ่าวที่เริ่มงานร้านข่อยเมื่อเร็ว ใส่ ใส่ร้านข่อยเมื่อเร็ว
เอาบ๊ายบาย
บายบาย โอ้ยเสียงบายบาย ดึงขึ้นแน่ส่งเจ้านะบายบาย
ดึงส่งนะดึงส่งนะ
ดึงส่งลูกดึงส่ง
ถือ
อยากถือซอยอีกเลย เอาคือโบแบ่งทงให้น้องลูกบ้างอ่ะ มึงป้าแบ่งให้ป้าแบ่งให้ โอ้ยอยากถือ อยากถืออยากถือใส่อีหลาเอ้ยเก่งอีหลี
ซอยนั่งจ้ะ
บายบาย
เอาบ๊ายบายก่อน
บายบายน้องบอส
วัด
โอ้ยอยากถือของซอยป้าป้า เว้ยถือใจ <laughs> ส่งเจ้าหาหน้าดึงขึ้นแน่ ส่งรุดเลยลูก
ส่งยางยืดตายหมดแต่ละอัน
โอ้ย
แต่ละตัว
บายบาย
บายป้าไหม บายป้าเมาไหม
อยากถือน้ำอีหลาแน่อีหลาไปปลาเลย
ป้าถือมะ นักเลย
นักแล้วบ้าน
ป้าย่าง
แน่เห็นบ่ แล่เลี้ยวพุ่น
ตอนนี้ก็บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้นะครับ มีลายปั่นน้ำลัง หนามัน
ไปแปลงน้ำหลังบ่
นี่
ตัวใดมันคั่วก็เอาออกเลยเอาแต่ตัวมันฝังไว้ ให้มันมีบักหินทั้งหนาเนี่ยมันสิได้ย่างบ่ลื่น
มันมีกดแข็ง ใส่ได้อีกบ่เนาะ
คุบ่ กำลังทำงาน
ไปละ ไปดีนะพี่น้องกำลังเก็บงานอยู่ครับ
ถ่ายคลิปแต่พูดแล้วเอ้ากาแฟเจ้า
ขอบคุณมากครับ
ดบได้กาแฟเย็นๆ
ตอนเย็นๆ ไปเย็นตอนเย็นๆ
กาแฟเย็นๆดื่มแล้วชื่นใจ ปลุกได้ <laughs> เป็นอะไรก็ว่ามันปลุกอยู่ได้
ธรรมดา
ธรรมดา ท้องฟ้ากับสีสลัวเสลียเนี่ยมันอยากสีครึมๆ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แม่นคือสีครึมๆครึมมึงใดนี่ได้
แต่บ่แน่ใจ ตอนนั้นแดดเนาะ
แม่น
ที่เก็บงานต่อ
เบาที่หายไปแป๊บหนึ่งประเมาเลี้ยวหาอยู่ บ่แป๊บแหละด้นเติบจักหายไปทางใด
เอากระแจไปส่งเขาแพงเริ่มเอาหมกม่วงมาฝากป้าเม้าเนาะ
โฟนว่าหวาน ว่าไปส่งกระแจคือโดนแท้ว่ะแนมหาอยู่ ปัดมาเพราะว่าได้หมักม่วงมาทงบักใหญ่ เอาแบ่งให้สาวแพงในเด้อเพิ่นว่า
เจ้านายเพื่อนที่บอสนับสนุนนะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โอ้ย จังได้เพื่อนสิบ่สนับสนุน
เจ้านายเพื่อนที่บอสนับสนุน
เพื่อนสิบ่ซอยเสีย เอ้ย เพื่อนบ่เสียนี่ลุบได้เนาะ อยู่ฝั่งใต้ต้นมะม่วง มะม่วงแก้วบ่
จังหวัดข้อยก็บ่ฮู้เด้อจังไทย ว่าบ่
นี่เด้ เป็นได้หมกม่วง
เอามาฝากป้าเม้า
บ่เจ้าอันไหนอยู่บ่ เจ้าต่อยหรือเจ้ากินปิดอัน
ต่อยเอามันต่ำๆเด้ต้นเตี้ยเด้
ต่ำๆโอ้
ต้นทั้งสน
เดี๋ยวสิแบ่งให้สาวแพงนะ
ต้นทั้งสนแดนหน้าลุงเชืองเด้
ขอบใจหลายๆเด้อบ่าวที่
เลยเต็มแต่มาฝากป้าเม้าเนาะ
อุ้ยหวาน ต้องใช้ความเว้านี่หวานกว่าหมกม่วงอีก คือแท้เนาะ เว้าอีหลีติจี หวานตลอด
ว่าวอีหลีครับผม
หวานตลอดเกินไป เจ้าว่า
คืออยู่บ่พี่น้อง
คือ
<laughs> ขนาดว่าจังว่าน้องกันแหละ
คืออยู่ เฮ้ย คืออยู่บ่ว่าซั่น เก็บงานให้มันละเอียดพุ่นน่ะ เบิ่งภาพรวมๆยามมื้อแลง เสียงใครคอกแคกคอกแคกแถวนั้น เสียงใครเอ่ย เสียงปกเป็กปกเป็ก
ไม่ปกเป็ก
เสียงน้องปกเป็กสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาพื้นให้แม่อีก
โดย
โอ้ นึกว่าป้านวลสิมาเอาเอง บอกเพิ่นมื้อเช้านี่ป้านวลมาเอาท่อนพื้นเนาะ ให้มันแปด <laughs> ไม่มันอนาถเอาสำบายเนาะ ป้านวลเพิ่นไปไหว้ดังอัน ดังพิงบัดมาแต่ตึกสะดุ้งว่าซะมันหนาว ไว้ดังพิงยามฝนตกลิน เอาไปเก็บกองไว้ของสาวแพงน่ะกองบักใหญ่ในเหงาตาลน่ะ พื้นเรา ต้นไม้กะเขียวกะจีงามงามเลี้ยวไปทางใดกะสดชื่น สดชื่นแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ยิ้มยังอ่ะ เอ้ย ว่าวผัดยิ้ม พื้นก็ยังกองบักใหญ่นึงปุ๊ ให้ปกปิดคนไปเบิดโลดให้มันแป้น พื้นไม้ม่วงเอาย่อเพิ่นเกาะลงมา ไม้ม่วงนี่มันสิเกิดเฮ็ดใดปก คันฮับปะไว้ให้มันดอกมันสิเกิดเฮ็ด เฮ็ดหูหนูแล้วก็เฮ็ดขาวบางต้นก็ ผู้ทั้งนั้นก็เฮ็ดงานดังพวดเพียดพวดเพียดอยู่ มีแต่คนขยันตัวนี่ แนมเบิ่งก็สะอาดตาขึ้นกว่าเก่า ทางเข้าเฮือน ผู้เฮ็ดก็ยิ้มเป้ยเป้ยอารมณ์ดีอีกแล้วปกเปก
บรรยากาศแบบนี้ก็เลยเข้ากับอันนะ
<laughs> ผู้เฮ็ดก็ยิ้มเป้ยเป้ยได้อารมณ์ดีได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ค่าเสียหลาย มันแตกหม่องมันบ่ทันแห้งคักบ่นี่
ขับไปเหยียบ
เออเจ้าเหยียบมัน
แล้วยังสิแต่งอันนั้นมันอีกอยู่ยังสิต่อไปอีกเด้
แม่นแม่น แม่นยังสิเทออกมาอยู่ เพิ่นสิแต่งหน้าเพิ่น แต่งหน้าปูน มื้อนี้เจ้าว่ามันสิบ่ค่ำติ
หืม
ข้อยว่ามันสิค่ำอีกข้อยเบิ่ง
ยังบ่ทันแข็ง
น่า
<laughs> กำคือเก่าคือนั่นแต่ก็ว่าบ่เป็นหยังดอก
สงสัยมีแผนแล้วนี่ ค่ำเดี๋ยวสิไปหุงข้าวอีกแล้ว มันกระเทินเด้คันค่ำ เพราะว่ามัน ต้องปั่นให้แล้วมื้อนี้ตัวนี้เนาะ
งาน
พอเจ้าเทแต่ตอนบ่ายๆ คันเทตอนแรกนะไว้ขามคืน คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะ ป้าเม้าก็สิตอบไปตามนั่นแหละเนาะอันใด สมควรตอบบ่สมควรตอบก็ สิตามหั่นละตามที่ป้าเม้าตอบหั่นละ บางอย่างก็บางเทื่อก็บ่สะดวก ก็สิกดใจให้เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขาเบิ่งเขาชม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี